โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมใน GAP Random นะครับ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map Escape Miss Ani Tron's Detention นะครับผมใช่แล้วนะฮะซึ่ง Miss Ani Tron น่าจะเป็น หุ่นยนต์ผู้หญิงอันนี้แหละเนาะเพราะว่าเขาเขียนในกระดานนะฮะ <laughs> ว่าห้าม <laughs> ว่าอันนี้นะฮะ Miss Ani Tron นะฮะ not annoy Miss Ani Tron นั่นแหละเขาเขียนเองแต่อ๋อเมื่อกี้เรากดสัญญาณเตือนภัยทุกคนให้น้ำมันออกมาแล้วเขาช็อตอยู่เราอาศัยโอกาสที่เขากำลังช็อตเพื่อหนีนะฮะเอ๊ะไฟดับ <coughs> ไฟดับ <coughs> มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆไฟดับ มิสแอนนี่ มิสแอนนี่ละกันไม่เฮ้ยทางตันเดี๋ยว <laughs> ตัดคำว่าแอนนี่ทรอนออกเป็นแอนนี่เฉยๆก็พอแล้วนะครับมันเรียกยากมิสแอนนี่แกหายช็อตแล้วเฮ้ยทำไมหายช็อตไวจังเลยอ๋อตรงนี้มีทางไปต่อฮึบโอเคหนีมาได้แล้วอุ้ย เกือบโดนจับนะฮะ เกือบตุย เฮ้ยดีนะเนี่ยที่ไม่โดนจับ แค่เกือบเฉยๆดีนะที่ผมวิ่งไวมากๆตรงนี้มีรูให้ลงโอเคลงมาแล้ว โอ้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดูเก่าว้าย ว้าย โน มันพังแล้วมันพังไวด้วยทุกคนเฮ้ย เฮ้ยต้องรีบกระโดดนะฮะอันนี้ เป็นประตูแบบงับงับ งับงับนะฮะ ระวังให้ดีๆประตูงับงับ โอเคอู้ พัดลมยักษ์ อุ้ยอันนี้หมุนไวมากเลยทุกคน มันหมุนไวจะจอดไปเลยนี่แหละ โอ้โหผมว่าต้องมีตัวอะไรออกมาแน่ๆเลยดูจากทรงแล้ว มีไหม มีไหมเฮ้ย มีจริงแล้วออกมาทางที่เราต้องไป <laughs> อย่าวิ่งไวกว่าผมนะขอร้องผมต้องไปทางนี้ ไปทางไหนแล้วเนี่ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานะฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายต่อเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไวเกินไปแล้ว เราเข้ามาในห้องน้ำห้องน้ำชายแน่นอนเพราะมีโถชักโครกโอ้ยแล้วลงนี่ลงนี่โอเควู้ดีนะเนี่ยที่มิสแอนนี่แกไม่กระโดดลงมาด้วยนะฮะ ตัวนี้มีอันนี้เราต้องรอป่ะหรือต้องกระโดดข้ามต้องรอหรือกระโดดข้ามอ่ะ สวัสดีเบคอน อ้าว <laughs> ต้องรอหรือกระโดดข้ามกระโดดข้ามเหรอ ต้องทำยังไงอ่ะ ผมว่าต้องกระโดดข้ามแน่ๆอ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องกระโดดข้ามโอเค เอาหน้าถูไถไปนะฮะ <laughs> ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันควันมันไม่หายไปสักทีนะฮะเราต้องเดินไถกำแพงเว้ยทุกคน ต้องเดินเอาหน้าจุ่มกำแพงแล้วก็ไถไปเรื่อยๆ เฮ้ย ค่อนข้างยากเลยอะ โอเคนี่อะไรเนี่ย ให้ลงไปข้างล่างเหรอ ลงมาแล้ว มืดจัง มืดจัง เฮ้ยมีเสียงอะไรด้วยทุกคนดังวักวัก เอ็นเป็ด เป็ด เป็ดปีศาจนะฮะ เสียงวัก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  วิ่ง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  ฮึบ อุ้ยหนีมาได้แล้ว <laughs> เกือบโดนจับ นะฮะอ๋อ เราไม่สามารถลงน้ำตรงนี้ได้งั้นไปทางไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงบันไดอยู่นี่นะฮะ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมัน แปลกๆได้ยินเสียงแปลกๆนะฮะชิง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  ชิงโอเค ระวังแล้ว ผมว่าผมไวแล้วนะ โอ้ ชิงชิง ชิงชิง ชิง เร็ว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 โอ๊ยโดนอีกแล้ว ผมก็ไวแล้วนะทำไมมันยังตายอยู่อะ อะไรครับเนี่ย ผมว่าผมก็ไวแล้วนะทุกคน เนี่ยผมได้แล้ว <laughs> นะ เราตายหลายรอบมากเลยอ่ะ โอ้เซ็งเซ็งเซ็ง จริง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  ตรงนี้มีบันไดด้วยแฮะ อุ้ยแมปนี้ยากนะฮะเนี่ยแถมน่ากลัวด้วย อาชึบ อาชึบ กระโดดหลบเหล็ก ระวังเหล็กนะฮะ ระวังเหล็กโอเคเลี้ยวขวาตรงนี้ เปิดประตูเสียงอะไร เฮ้ย ตุ๊กตาขยับได้ มันไม่ตามมาใช่ไหม โอเค โอเคมันไม่ตามมา อุ้ยเราออกมาแล้ว เราออกมาแล้ว โอ้ยอุ้ย กระจกแตก อ้าว เราต้องลงไปข้างล่างเหรอหรือว่าไงอ่ะ ประตูมีนะฮะ ประตูมีประตูมี เดินลงประตู เอ๊ะ เอ้าต้องมาอยู่ข้างล่างอยู่ดีปะไอ้ตรงที่มันกระจกแตกเมื่อกี้นะฮะเสียงอะไรอีกอะ โอ้พ่อครัว เชฟตาสีฟ้ามาเลย <laughs> แล้วห้ามโดนน้ำชมพูชมพูนี่ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะใกล้ เดี๋ยว อ๋อผมตาย ไปทางนี้ไม่ได้ นะฮะไอ้ตรงเมื่อกี้มันมีรูเหมือนให้กระโดดเข้าไปได้แต่ไม่ได้ทุกคน แต่กระโดดเข้าไปไม่ได้แฮะ โอเคโอเคโอเค ระวัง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  เข้ารูตรงนั้นไม่ได้นะฮะแสดงว่าต้องเดินอ้อม อ่ะฮะ ประตูนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเชฟชักไวนะฮะ เชฟชักไวฮึบโอเค เฮ้ยผมไวกว่า <laughs> เราจะต้องลงทางนี้เหรออู้ดำน้ำนะฮะบุ๋ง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  เฮ้ย บุ๋ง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  อุ้ยดำนานนะเนี่ยนี่ถ้าเป็นในเรื่องจริงผมว่าผมขาดอากาศหายใจตายไปแล้ว <laughs> โอ้ยบุ๋งบุ๋งนะฮะ ขาดอากาศหายใจตายแล้วไหมเนี่ย อ้าวยังโอเคขึ้นแล้วนะครับถึงแล้วถึงแล้ว ไม่มีตัวอะไรมาไล่ใช่ไหมอ้าวประตูปิด ไปทางไหนอะ ตรงนี้หรือเปล่าโอ้ทางนี้ทางนี้นะฮะ โอเคโอเค อุ้ยมืดจังเลยด่านนี้ธีมมืดมากนะตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามฟุตบอลนะครับ อุ้ย เฮอมิดแอนนี่ตามมา อุ้ยเป็ดก็มา มาหมดเลย เดี๋ยว สองตัวเลยเหรอ ทำไงดี เสียงอะไรอีกอุ้ยพ่อครัว ก็มา เฮ้ยเราต้องขึ้นรถคันนี้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคอุ้ยอุ้ยมันจะพังประตูเข้ามาปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา รถบินได้ทุกคน <laughs> รถบินได้ รถผีสิงหรือเปล่าเนี่ยทำไมรถเราบินได้ โอ้แปลก แบบนี้มีแต่อะไรไม่รู้แปลกๆผมงงมากเลย นะฮะ ไม่มีคนขับด้วยทุกคน แล้วรถคันนี้จะพาเราไปไหนเนี่ย รถผีสิง เฮ้ย อ้าวโอ้ยมีแบตขึ้น winner อ้าวเราชนะแล้ว เอ๊ะ <laughs> อย่าบอกแล้วว่าเราตายแล้วทุกคนทำไมเรานั่งรถผีสิงมาลงที่ไหนไม่รู้นะฮะแต่ชนะแล้ว อ้าวงงนะฮะผมก็งงเหมือนกัน <laughs>